I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว ROV กันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับน้องอลิส คือตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งโรมมิ่งนะ โรมมิ่งคือช่วยเพื่อนช่วย carry ให้ปลอดภัยจากพิษภัย จากโรคโควิด เราต้องช่วยดู carry เห็นปะดูดิเพื่อนมาช่วยเต็มหมด ช่วยกัน carry ไงดู เถอะ carry ตัวเดียวมากัน3ก็คือตัวทำจังหวะให้ carry ได้ฆ่าได้อะไรมั่งอ่ะ มันเหมือนกับว่ายังไง มันก็คือตัว sup นั่นแหละ แต่ว่าเป็นตัวที่แบบ คอยช่วยเหลือ เข้าใจป่ะว่าเอาไว้คอยช่วยเหลือไหม carry แบบแตกอ่ะน้องๆ เฮ้ยมังกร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 รวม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  มันเอามังกร ต้องเอาแล้วตอนเนี้ย ดูดิ โอ้โหละกู ฟรีอะครับ ไม่มีใครมา ล้วงเลย โอ้ ไอ้ห่าเอ้ย อันนี้ผมก็แบบว่าไม่รู้นะ สำหรับความคิดผมอะ การเล่น support อะคือแบบ ถ้าผมเล่นนะ ผมสามารถตายแทน carry ได้นะเว้ย ถ้าเกิดว่าตายแล้วทีมได้เปรียบอะ มันก็ เรื่องปกติอยู่แล้วนะ ถ้าจะตายอะ ตายหรือแจกกันแน่ครับ ผมว่านะ <laughs> เฮีย แล้วถ้าเกิดสมมติแบบใครรู้อะ ว่า support เล่นยังไงให้โหดนี่สอนผมหน่อยนะ ก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมลงไปอ่าน แล้วก็แบบว่าใครอยากจะให้เล่นตัวอะไรนะครับ น้องๆ อยากจะให้เล่นตัวอะไรก็เม้นมานะครับ จริงๆคลิปมันอัดยากมากครับ เพราะว่า พี่เล่นแรงนะ มันทำยากมากเลย จริง อยากให้เล่นตัวอะไรอะน้องๆอะ เห็นปะข้างล่างอะน้อง เห็นปะครับ ก็คอมเมนต์มาดิ ใครจะไปรู้วะ ว่าอยากให้เล่นตัวอะไรอะ เข้าใจเปล่า รหัสพี่คนเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก เก่งเทพทูไง จบปะ เราอะนะผมว่านะทีมเราอะเล่นไปเล่นมานี่ ชักเละเทะแล้วต้องมารวมแล้วผมว่าเนี่ยช็อตนี้ต้องเอาหน่อยแล้ว ไอหมี หมีมึงไม่มาหมี ไอหมี หมี เหี้ยหมีนี่แมง ไอหมี มาสิหมีเอ้ยไอ้เหี้ย ตัว sup นี่ก็คือ sup จริงๆนะไม่ได้ฆ่าเลยเห็นปะ016แล้วว่าครับน้องๆดูดิสภาพ เปิดตำนานโรมมิ่งที่รอคอย ที่สุดที่โหดที่สุดในประเทศไทย เข้าใจปะครับดูดิดู stun ดิครับน้องๆเป็นไง เถอะ เป็นไงครับมีแบบตัดป่าเขาด้วยนะ โอ้สุดยอดไป เป็นไงล่ะการเล่นไอ้สัตว์ไม่มีมานาช่วยเพื่อนแล้ว กูกลับก่อนดีกว่านะเดี๋ยววาร์ปก่อนนะ ใจเย็นรอเดี๋ยวกูมา โอเคบวกได้บวกได้กำลังไปนะจ๊ะ รวมเลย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 จ้ารวมเอ้ยเวนเอ้ย ไอ้เหี้ย บอกว่ารวมมึงเนี่ยมึงต้องมาเจอแบบโรมมิ่งแบบเทพขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว เข้าใจเปล่า โอ้โหเป็นไงไอ้เหี้ย มึงยังแตกเกี่ยวไว้ไอ้สัตว์เอ้ยแบบว่าบางทีโรมมิ่งแบบไม่มี skill แล้วอ่ะไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอ่ะ เข้าใจไหม เล่นดีๆดี อีเวน เล่นดีๆดีโอ้โห มันจะชนะแล้วเนี่ยเอาบวกเลยจ้า ตึงๆไว้จ้าตึงๆไว้ รอเพื่อนมานะจ้าตึงๆไว้ก่อนจ้า มาดีมาดี คือแบบต้องเล่นแบบปั่นๆมาหน่อยนะ ต้องล็อกหลบอะไรสกง skill มันหน่อยนะ ไม่ใช่แบบเล่นนะครับ อันนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาดีเอาดีเอาดีเป็นไงเถอะ หวยแตกไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยพาเข้ามาตายด้วยเย้ย โอ้เสียหายหลายแสนแบบนี้ ช็อตต่อจากนี้นะคุณผู้ชมช็อตต่อจากนี้คือการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเคลียร์ creep แล้วแบบตึงป้อมเอาไว้อะให้มังกรตีป้อมไง เราจะได้เล่นได้ง่ายขึ้น เข้าใจเปล่านี่เป็นไง โอ้เป็นไง โอ้ what the fuck ช็อตเมื่อกี้น้องๆอย่าไปทำตามนะเข้าใจเปล่า อาจจะทำให้ ทีมแพ้ได้เลยนะ ช็อตแบบเมื่อกี้อย่าไปทำเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่ามันอาจจะ คือแค่ช็อตเดียวอะ แล้วเกม ขนาดนี้ มันพลิกได้อยู่แล้วไง อย่าไปทำตามนะครับน้องๆ คือถ้าทีมเราแพ้ก็คือไม่ต้องสืบนะเพราะว่า เราก็มีสิทธิ์แพ้ไงเพราะเขารวม5ของเราแบบไม่รวมของเราแยกดันไง แต่มันก็ใช้ได้ แผนแยกดันอะไรเนี่ยนะ แต่ถ้าเกิดแบบของเราแบบรวมพลาดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ 4-5 มันมีสิทธิ์แพ้อยู่แล้วไง ของเขารวมตลอดเห็นไหม ก็ของเราก็มีสิทธิ์แพ้ได้ ต้อง คือไม่รู้ว่าจะต้องเล่นยังไงอ่ะบางทีนะ พวกเราก็ต้องช่วยกันเคลียร์คลิปดูดิ4 คน อยู่เลนล่างตัวเดียว เอา dark แล้วช็อตนี้ จะจบบ้านละ เอาจริงๆกูก็คิดอยู่นะเว้ย ว่ากูจะพูดอยู่แหละไอ้เหี้ย หมีอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แล้วเจอเขาจับได้นี่คือเรียบร้อยเลยนะ นี่ดูดิดูความเปรี้ยวของทีมเขาดีน้องๆต้องเอาหน่อยแรง ต้องเอาดิครับผมมาดิ มาดิ มาดิมาดิสัตว์เอ้ยมาดิ ถ้าโอ้เดี๋ยวว่าเจ๋งอิดเก้ หมีเอาดิ โหหมีแม่ง โดนไป1ตัวปอดเลยครับน้องๆโอเคชนะใสๆ ชนะป่าวะ เพิ่งได้ป้อมทางเดียวอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะชนะแหละ หมีโดนอีกแล้วเห็นปะหมีเขาชอบดันป้อมบนเว้ย ดันและโดนคนเดียวด้วยนะ ธรรมดาที่ไหนอะ เถอะ นาตยาฝั่งนู้น เขาเล่นดีอยู่นะ ทำเป็นเล่นนะ เถอะ ทำเป็นเล่นมึง แตกง่ายๆเลยนะมึงโดนมันตันทีนี่รู้เรื่อง กูว่าถ้าจบไม่ได้ก็ เอา3ทางก่อนดีกว่ามั้งเอาชัวร์เนี่ย ต้องดันคลิปสูงๆอ่ะ กูวิ่งกลับมาดันคลิปก่อนเว้ย ตันยังตันไม่โดนเลยที่ไหน ก็ตันคลิปนะนี่กูยังตันไม่โดนนะ เวน สภาพ มาดีรวมดีกว่ามันนี่ รวม มันจะได้จบสักที ท่าน จบว่ะจบว่ะครับ จบว่ะครับมาดีครับน้องๆจะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะ คอมเมนต์ด้วยให้พี่เล่นตัวไหนอ่ะเข้าใจเปล่า